แปดพันหกร้อยแปดสิบ
พันหกร้อยแปดสิบ
อาทิตย์แรกคุณได้เท่านี้ คุณก็สปอนเซอร์เหมือนเดิมค่ะ C D คุณต้องสปอนเซอร์เองนะคะ คุณทยอยคนให้กับ downline ของคุณ บางคนอ่ะ ผู้นำอ่ะ เข้าใจดี ไม่เป็นไร กูหาได้สองคนแล้ว มึงเอาไป ไอ้นั้นผู้นำที่ความรู้ไม่ชัดเจน ยังไม่เก่งเรื่องการตลาด โอเค C กับ D นี้สปอนเซอร์เหมือนกันลง diamond เหมือนกันนะคะ นี่ตอนนี้มาเรื่อง diamond C กับ D เหมือนกัน ห้าพันหกร้อย สองพันแปด ก็ได้เหมือนกัน แปดพันหกร้อยแปดสิบ เหมือนกัน มันก็มีการจับคู่ลิขสิทธิ์รายได้เหมือนกันหมด แล้วอาทิตย์ที่สามคุณก็ต้องสปอนเซอร์เหมือนเดิม E ดัน F คุณก็ได้เหมือนกันนะคะ หกคนตอนนี้ครบแล้ว โอเค ขอคิดเลขใหม่ได้เท่าไหร่คะ แปดพันหกร้อยแปดสิบคูณสาม เพราะมันสามอาทิตย์สามนี้ ได้เท่าไหร่คะ
สองหมื่นหกพันหกร้อย
โอเคค่ะ รวมทั้งหมด สองหมื่นหกพันสี่ สี่สิบ โอเค ไอ้นี้ได้กำไรกลับไปยังคะ เราลงทุนเท่านี้ ไม่ใช่ไปขายนะคะ ใช้เอง อ่า นี่คือได้ทุนกลับมาแล้วตรงนี้ หกคนที่คุณแนะนำไม่ว่าช้าหรือว่าเร็ว ในระยะเวลากี่เดือนหรือกี่วัน คุณจะได้กลับมาสองสี่สิบบาท ลงเนี่ย คุณได้กลับมาแล้ว คืนทุนแล้ว เห็นไหม นี่ที่ท่านประธานเขาแชร์ตอนช่วงโควิด อันนี้คือรายได้หลักหมื่น แล้วเรามาดูกันนะคะ จากหกคนเนี่ย เราสอนเขาให้เขาเรียนรู้เรื่องระบบ คุณต้องให้ follow เขา ให้เขาเรียนรู้เรื่องระบบ ให้เขาเข้าใจในการกรอกใบสมัคร จะทำยังไง แล้วก็มันมีขบวนการที่ว่า เออ มาวางตรงนี้คือให้แนะให้ถามกับ upline คือหามาหกคนเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเหลือก็ไม่เป็นไร ถ้าหกคนนี้ไม่ทำ คุณก็หาใหม่อีก คุณไม่ต้องไป follow เขาตลอด ให้ระยะเวลาเขาสามเดือนเท่านั้น ถ้าเขาไม่ทำ next คุณก็สปอนเซอร์ใหม่ วันนี้นะคะ millionaire ที่ประเทศมาเลเซียท่านโดดี้ไอดาที่ว่าได้รับไปแล้วหลายสิบกว่าล้าน ณ วันนี้ท่านก็ยังสปอนเซอร์อยู่อีก อ่า ผู้หญิง โดดี้ไอดา ขึ้น millionaire number one เขาก็สปอนเซอร์ คนนี้ คนนี้ไม่ทำ เขาก็ next เขาไม่รอให้นานค่ะ ให้ระยะเวลาสามเดือนเอง เขาก็หาคนใหม่สปอนเซอร์ไปเรื่อย สปอนเซอร์ไปเรื่อย เขาก็มีรายได้มหาศาลมาก โอเค เรามาดูกันนะคะว่า หลังจาก ที่เราพาคนเข้าทำธุรกิจ อาร์ เอฟ สาม จากหกคนนี้แหละให้เขามาเรียนรู้เรื่องระบบ A B C D E F ให้เขามาเรียนรู้ระบบที่ชัดเจน คุณต้องบอกเขาว่าเราค่าโบนัสเราจ่ายเท่าไหร่มันมี envelope หลังจากนั้นเราซื้อสินค้าต่อเราขายเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย หรืออะไรคือ envelope นี้คืออะไรคือต้องถาม upline อีกครั้งนึงนะคะโอเคจาก A B C D E F เนี่ยคือ business partner ของเรา คือ downline ของเราองค์กรของเรา เราให้เขามาเรียนรู้แล้วเขาให้หาคน เหมือนกับที่เราหา คุณก็จะได้รับ เขาหาหกคนเขาหาหกคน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 คุณก็จะมียอดขึ้นระบบจะขึ้นตัวของคุณเองคุณก็จะมีรายได้หนึ่งแสนบาท ถึงหนึ่งแสนห้าร้อยบาทจะช้าหรือว่าเร็วขึ้นอยู่กับการทำงานของแต่ละคนในหกคนนี้เห็นไหมคะ เข้าใจไหมคะ นี่ค่ะคือยังแชร์ที่ว่าท่านประธานก็ออก มาพูดในช่วงโควิดวันนั้นโอเครายได้มันจะขึ้นเท่านี้ จะดูไหมคะว่าจากหลักแสนมีรายได้หลักล้านเอาไม่เอา มีเวลาอีกไหมคะ ขออนุญาตก่อน Diamond นะคะ เอ เอช Diamond คือ เอ เอช ที่ได้รับวันละ สี่หมื่น เอ เอช อื่นอ่ะตอนนี้ทางบริษัทเขาก็ไม่พูดกันเขาอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จด้วยกับ เอ เอช Diamond ลงทุนครั้งเดียว ไม่ต้องลงทุนหลายครั้งคือ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาท คุณก็ สามซ้าย สามขวานะคะคือคนนี้คือเป็นองค์กรของเราให้เขามาทำธุรกิจกับเราปุ๊บคุณก็ต้องเรียนรู้ให้เขาเรียนรู้เรื่องระบบที่ชัดเจน โอเคนะคะคือออกมาแบบนี้แล้วนี่คือตัวคุณ สาม สามคนซ้าย ปุ๊บมันจะแตกเป็นหกนะคะสามกับสามคือหก หกนี้มันจะมาเป็นสิบแปด นะคะมันจะสิบแปดคน ปุ๊บมันก็โตขึ้นมาเรื่อยๆแต่คุณต้องเอา เอ เอช Diamond เท่านั้นคุณจะได้ รายได้หลักแสนที่จะมาดูกัน โอเคจาก Diamond สิบแปดท่านนี้แหละ แตกไปเรื่อยๆแตกไปเรื่อยๆสามร้อยคน นะคะ